ไม่อยากทา
ทานิดหน่อยทานิดหน่อย
นิดเดียว
เจี๊ยบไง
ปากมันแห้งไง
เกลทานิดหน่อย
เนี่ยทาแค่นี้เอง
เกลทากับมือก็ได้
ทากับมือก็ได้
วายไม่ได้มือเหนียวเนี่ยปัดอย่างเงี้ยเราก็ยิ้มนี่สองตุ๊กตุ๊กตุ๊ก อุ้ยเอาเล็บกดไปเดี๋ยวเข้าเล็บอีกเล็บสกปรก
อ่ะเกล
ปัดแก้มลูก
แล้วเกลเกล มาทา
อุ้ย
เบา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 
มันนิ่มๆอ่ะ
ก็นิ่มไงเขาสำหรับได้หน้าเราก็ต้องใช้กับอะไรนิ่มๆไงลูกโอ้ย ไปจมูกไม่อยากทา
ทานิดหน่อยทานิดหน่อย
นิดเดียว
เจี๊ยบไง
ปากมันแห้งไง
เกลทานิดหน่อย
เนี่ยทาแค่นี้เอง
เกลทากับมือก็ได้
ทากับมือก็ได้
วายไม่ได้มือเหนียวเนี่ยปัดอย่างเงี้ยเราก็ยิ้มนี่สองตุ๊กตุ๊กตุ๊ก อุ้ยเอาเล็บกดไปเดี๋ยวเข้าเล็บอีกเล็บสกปรก
อ่ะเกล
ปัดแก้มลูก
แล้วเกลเกล มาทา
อุ้ย
เบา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 
มันนิ่มๆอ่ะ
ก็นิ่มไงเขาสำหรับได้หน้าเราก็ต้องใช้กับอะไรนิ่มๆไงลูกโอ้ย ไปจมูก